ก็มาอัปเดตงานซ่อมบำรุงรถเกี่ยวข้าวกันบ้างนะคะ ศักดิ์พัฒนา KMD คันนี้เราทำอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ลูกค้าก็คือให้เปลี่ยนตัวปากเกี่ยวนะคะ แล้วก็เช็คตัว ช่วงล่างนะคะ เปลี่ยนวงดาวนะคะ เปลี่ยนวงลูกจกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแป๊บราว นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ก็เปิดดูกล่องเกียร์นะคะ เปิดดูกล่องเกียร์แล้วก็เช็คตัวซี่รอบด้านบนนะคะ ตัวลูกนวด แล้วก็ ติดตั้งตัวสปริงนะคะ กวนา แล้วก็เปลี่ยนระบบสายพานทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่มีเวลาในการซ่อมบำรุงรถเกี่ยวข้าวนะคะ จะมาใช้บริการของทีมงานเราก็ได้นะคะ มาที่ศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ ทีมงานบริการจัดให้แบบด่วนๆเลยนะคะ ไม่มีเวลาเช็ค มาหาเราได้เลยนะคะ นำรถของท่านเข้ามาเรา จัดการให้นะคะ ฤดูกาลนาปีนี้นะคะ เช็ครถให้พร้อม ที่จะออกไปลุยกันนะคะ ซ่อมหนักซ่อมเบาเราช่วยได้นะคะ เช็คระบบมอเตอร์แม่ปั๊มนะคะ ตัวไหนไม่ดีเช็คให้พร้อมที่จะออกไปลุย ในฤดูกาลนาปีนี้นะคะ ติดต่อทีมงานกันเข้ามาได้เลยนะคะศักดิ์พัฒนาสาขาชัยภูมินะคะ จำหน่ายอะไหล่รถเกี่ยวข้าว ซ่อมบริการต่อเติมบำรุงนะคะ รถใหม่ ก็จองคิวกันได้นะคะ จองตอนนี้มีรถส่งมอบให้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ ฝากติดตามไปด้วยนะคะ กับงานวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ